สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Iconic-Q Podcast ช่องที่พาคุณดำดิ่ง สู่ประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์ เกม การ์ตูน และสื่อต่างๆ จากต้นกำเนิดไปจนถึงยุคปัจจุบัน พร้อมข้อมูลที่อัดแน่น ครบถ้วน และลึกซึ้ง แบบเจาะลึก วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับชายผู้หนึ่ง ผู้ที่ได้เปลี่ยนโฉมมุมมองของโลกที่มีต่อชาวเอเชีย ไปตลอดกาล ชายคนนั้นคือ Bruce Lee นักแสดง นักศิลปะการต่อสู้ นักปรัชญา และนักสร้างภาพยนตร์ ผู้ก่อตั้งศิลปะการต่อสู้ที่เรียกว่าจิวฟานกงฟู และเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่ในใจผู้คน แม้จากไปนานกว่า ห้าสิบ ปี จากหนุ่มน้อยในฮ่องกง สู่ยอดมนุษย์แห่งโลกตะวันตก Bruce Lee ไม่ได้แค่ต่อสู้ เขาท้าทายทุกกรอบของวัฒนธรรม ความคิด และอคติในวงการฮอลลีวูด พร้อมเจาะลึกชีวิตและจุดเปลี่ยนของ Bruce Lee จากลูกครึ่งเอเชีย นักเต้นชาวสหรัฐ สู่ตำนานของกังฟู ชีวิตช่วงต้นของ Bruce Lee เขาชื่อจริงว่า ลีจันฟาน เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ที่เมืองซานฟรานซิสโก สหรัฐอเมริกา ขณะนั้น ครอบครัวของเขาเดินทางจากฮ่องกงมายังแคลิฟอร์เนีย เพื่อแสดงงิ้วในทัวร์ต่างประเทศ พ่อของเขา หลี่ฮุ่ยชุน เป็นนักงิ้วชื่อดัง ส่วนแม่เกรซโห เป็นลูกครึ่งเชื้อสายจีน และยุโรป โดยมีเชื้อสายอังกฤษและดัตช์อยู่ด้วย การเกิดที่อเมริกาทำให้บรูซได้รับสัญชาติสหรัฐ ตามกฎหมายเกิดบนแผ่นดิน เมื่ออายุได้เพียง สี่ เดือน ครอบครัวหลี่ก็ย้ายกลับไปฮ่องกง แต่เพียงไม่กี่เดือนต่อมา ญี่ปุ่นก็เริ่มโจมตีฮ่องกงในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองทำให้ครอบครัวของบรูซต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก และความอดอยากตลอดระยะเวลา สี่ ปีของการยึดครอง บรูซเติบโตในครอบครัวที่ผสมผสานวัฒนธรรมตะวันตกและตะวันออกอย่างลึกซึ้ง ทั้งทางสายเลือดและสิ่งแวดล้อม ซึ่งกลายเป็นรากฐานสำคัญต่อมุมมองชีวิตและปรัชญาศิลปะการต่อสู้ของเขาในภายหลัง ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด Bruce Lee เขาเข้าวงการภาพยนตร์ตั้งแต่ยังเป็นทารก ในเรื่อง Golden Gate Girl ใช้ชื่อว่า หลี่เสี่ยวลง แปลว่า มังกรน้อย สื่อถึงปีเกิดตามปฏิทินจีน เขาเริ่มฝึกไทจีกับพ่อ เมื่ออายุ เจ็ด ขวบ และได้แสดงนำใน The Kid ตอนอายุ เก้า ปี ภายในวัย สิบแปด เขาแสดงไปกว่า ยี่สิบ เรื่อง บรูซเรียนที่โรงเรียนคาทอลิกหลายแห่งในฮ่องกง ก่อนจะได้รู้จักศิลปะการต่อสู้แบบหมัดหยงชุน จากปรมาจารย์ยิปมันในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบสาม แม้จะถูกกีดกันเพราะเป็นลูกครึ่ง แต่เขายังฝึกอย่างตั้งใจกับศิษย์สายตรงของอาจารย์ อย่างวิลเลียมชง และวองชุนเลิง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เขาคว้าแชมป์มวยสากลโรงเรียนเอาชนะแกรี่เอลมส์ และยังคว้าแชมป์เต้นชาชาชา เรียกได้ว่าเขาเป็นวัยรุ่นที่เปี่ยมด้วยทั้งพรสวรรค์และไฟฝัน ในวัยรุ่น Bruce Lee เริ่มมีนิสัยชอบต่อสู้บนท้องถนน จนเกิดเหตุทะเลาะกับลูกชายมาเฟีย และนักเรียนสำนักมวยคู่แข่ง ทำให้แม่ต้องไปเซ็นรับผิดชอบกับตำรวจ จึงตัดสินใจส่งเขาไปสหรัฐอเมริกาเพื่อใช้สิทธิพลเมืองอเมริกัน เมื่ออายุ สิบแปด ปี บรูซเดินทางไปอยู่กับพี่สาวที่ซานฟรานซิสโก และต่อมาย้ายไปซีแอตเทิล เข้าเรียนที่ Edison Technical School และทำงานเสิร์ฟในร้านอาหาร เขาเริ่มสอนกังฟูสไตล์ของตนเอง จิวฟานกงฟู โดยมีลูกศิษย์คนแรกคือ เจสซี่โกลเวอร์ นักยูโดผิวดำ และต่อมามีทากิคิมุระเป็นผู้ช่วยฝึกสอน จากนั้นเขาเปิดสำนักลีจุนแฟนกังฟูอินสติทิวต์ในซีแอตเทิล บรูซยังพัฒนาหมัดหนึ่งนิ้วอันเลื่องชื่อ และได้รับแรงบันดาลใจจากนักมวยอย่างมูฮัมหมัดอาลี เขาเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยวอชิงตันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยเรียนด้านการแสดง และลงเรียนวิชาปรัชญาและจิตวิทยา ซึ่งเขาหลงใหล แม้มีเพื่อนร่ำรวย แต่เขายังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และทำงานล้างจานหาเลี้ยงตัวเอง ต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ Bruce Lee ตัดสินใจลาออกจากมหาวิทยาลัย แล้วย้ายไปอยู่ที่โอ๊กแลนด์กับเจมส์ยิมลี นักศิลปะการต่อสู้ชาวจีนที่มีชื่อเสียง ทั้งสองร่วมกันเปิดสตูดิโอ สอนศิลปะการต่อสู้แห่งที่สอง เพื่อสอนวิชากังฟูแก่ผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ นี่ถือเป็นก้าวสำคัญของบรูซในการเผยแพร่แนวคิดศิลปะป้องกันตัวของเขา เจมส์เป็นผู้แนะนำให้บรูซรู้จักกับเอ็ดปาร์เกอร์ ปรมาจารย์คาราเต้ ชื่อดัง บรูซจึงได้รับเชิญให้แสดงในงาน Long Beach International Karate Championships ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ บรูซได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ชมทั่วทั้งงาน ในงานเดียวกัน บรูซยังได้พบกับปรมาจารย์เทควันโด จุงกูรี ทั้งสองแลกเปลี่ยนทักษะอย่างลึกซึ้ง ส่งผลให้ทั้งคู่พัฒนาทักษะได้ก้าวไกลยิ่งขึ้น ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นช่วงที่ Bruce Lee เริ่มมีชื่อเสียงในอเมริกา เขาได้รับบทเคโตในซีรีส์ The Green Hornet แม้จะฉายเพียง ยี่สิบหก ตอน แต่ทำให้ผู้ชมชาวอเมริกันได้รู้จักศิลปะการต่อสู้สไตล์เอเชียเป็นครั้งแรก ลีใช้ท่าจริง ไม่ใช่แค่แอคชั่นแบบตะวันตก จนทีมงานต้องขอให้เขาเคลื่อนช้าลง เพราะกล้องถ่ายตามไม่ทัน หลังซีรีส์จบ เขาเปิดโรงฝึก จุนแฟนกังฟู ที่ลอสแอนเจลิส และเริ่มตั้งคำถามกับรูปแบบการต่อสู้แบบเดิมๆ จึงคิดค้น Jeet Kune Do หรือวิถีแห่งหมัดสกัดที่รวมกังฟู มวยสากล และฟันดาบเข้าไว้ด้วยกัน เขาร่วมพัฒนาโปรเจกต์หนัง The Silent Flute กับนักเขียน Stirling Silliphant และนักแสดงเจมส์โคเบิร์น แม้โครงการจะไม่สำเร็จ แต่กลายเป็นต้นแบบของหนัง Circle of Iron หน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ลีแสดงในภาพยนตร์มาโล และเป็นที่ปรึกษาคิวบูให้กับ The Wrecking Crew และ A Walk in the Spring Rain แสดงให้เห็นว่าเขาเริ่มมีบทบาทสำคัญ ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังของวงการฮอลลีวูด ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม Bruce Lee เริ่มมีบทบาทมากขึ้นในวงการบันเทิง ทั้งในอเมริกาและฮ่องกง เขาแสดงซีรีส์ Longstreet และเสนอไอเดียซีรีส์ The Warrior แต่โปรเจกต์ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นคุงฟู โดยไม่มีเครดิตให้เขา ด้วยคำแนะนำจากผู้ผลิต ลีจึงหันกลับไปทำหนังที่ฮ่องกง ซึ่งกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ภาพยนตร์ The Big Boss หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และ Fist of Fury หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง สร้างปรากฏการณ์ในเอเชีย และทำให้ลีโด่งดังอย่างรวดเร็ว ปีถัดมา เขาควบคุมการผลิต The Way of the Dragon เองทั้งหมด รวมถึงการกำกับ เขียนบท และแสดงฉากต่อสู้สุดคลาสสิกกับชัคนอริส หลังจากนั้น ลีตั้งบริษัท Concord Production Incorporated และเริ่มถ่ายทำ Game of Death แต่ต้องหยุดกลางคันเมื่อ Warner Brothers เสนอให้แสดงใน Enter the Dragon ภาพยนตร์ร่วมทุนระหว่างฮ่องกงกับฮอลลีวูด ซึ่งกลายเป็นผลงานที่สร้างตำนานให้กับเขาเมื่อเข้าฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม น่าเศร้าที่ Bruce Lee เสียชีวิตเพียงไม่กี่วันก่อนหนังออกฉาย หลังการเสียชีวิตของ Bruce Lee ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม โปรเจกต์ภาพยนตร์ Game of Death ที่เขายังทำไม่เสร็จ ถูกนำกลับมาสร้างใหม่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด โดยใช้ฟุตเทจเดิมเพียง สิบห้า นาที ผสมกับนักแสดงแทนและเทคนิคพิเศษ แม้คุณภาพจะถูกวิจารณ์ แต่ฉากชุดเหลือง และการต่อสู้บนเจดีย์กลับกลายเป็นภาพจำของลี ฟุตเทจต้นฉบับที่ไม่ได้ใช้ถูกค้นพบในปี สองพัน และรวมไว้ในสารคดี Bruce Lee A Warrior's Journey นอกจากนี้ยังมีโครงการภาพยนตร์ที่ลีเคยวางแผนไว้แต่ไม่สำเร็จ เช่น The Seven Sons of the Jade Dragon และ Southern Fist ทับ Northern Lake ในปี สองพันสิบห้า ซีรีส์ The Warrior ที่อิงจากแนวคิดดั้งเดิมของลี ถูกสร้างโดยลูกสาวของเขา ชานอนลี และผู้กำกับจัสตินลิน ฉายทางช่อง Cinemax และประสบความสำเร็จจนมีหลายซีซั่น ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีประกาศนำ The Silent Flute กลับมาทำเป็นมินิซีรีส์ และบทหนังอื่นของลี อย่าง Green Bamboo Warrior ก็ยังอยู่ในขั้นพัฒนา มรดกของ Bruce Lee จึงยังคงถูกสานต่อในสื่อบันเทิงรุ่นใหม่อย่างต่อเนื่อง แม้ Bruce Lee จะเป็นที่รู้จักในฐานะนักศิลปะการต่อสู้ แต่เขายังเป็นนักปรัชญาและกวีที่ลุ่มลึก เขาศึกษาทั้งปรัชญาตะวันตกและตะวันออก ระหว่างเรียนที่มหาวิทยาลัยวอชิงตัน และมีห้องสมุดส่วนตัวที่เต็มไปด้วยหนังสือปรัชญา เขามองว่าศิลปะการต่อสู้เป็นเพียงเครื่องมือสะท้อนแนวคิด เรื่องการรู้จักตนเอง ไม่ใช่เพียงแค่การต่อสู้ ลีได้รับอิทธิพลจากเต๋า พุทธศาสนา และนักคิดอย่าง จิดดู คริชนามูติ โดยเขาปฏิเสธศาสนาและการเชื่อในพระเจ้า เขาอ้างถึงนักปรัชญาทั้งตะวันตกและตะวันออกในสมุดบันทึก เช่น เพลโต เดวิด ฮูม เต๋าจื้อ และมูซาชิ นอกจากปรัชญา ลียังเป็นกวี เขาเขียนบทกวีสะท้อนอารมณ์และความคิดในชีวิต ซึ่งลูกสาวและภรรยาของเขาได้นำออกเผยแพร่ในภายหลัง จอห์น ลิตเติ้ลรวบรวมงานเขียนของลี โดยอธิบายว่า กวีของลีมีโทนหม่น และเจาะลึกจิตใจอย่างแท้จริง ทางมรดกและอิทธิพลทางวัฒนธรรม Bruce Lee ถือเป็นหนึ่งในศิลปินการต่อสู้ที่มีอิทธิพลมากที่สุดตลอดกาล และเป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมป๊อปในศตวรรษที่ ยี่สิบ ซึ่งได้เชื่อมช่องว่างระหว่างตะวันออกและตะวันตก นิตยสารไทม์ได้ยกย่องให้ Bruce Lee เป็นหนึ่งในร้อยบุคคลที่มีความสำคัญที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ มีการเขียนหนังสือชีวประวัติของ Bruce Lee หลายเล่ม โดยหนึ่งในนั้นขายได้มากกว่า สี่ ล้านเล่ม ภายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด Bruce Lee เป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญในการเริ่มต้นกระแสคุงฟูในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เขาได้นำคุงฟูเข้าสู่ตะวันตก ผ่านทางรายการโทรทัศน์อเมริกัน เช่น The Green Hornet ก่อนที่กระแสคุงฟูจะเริ่มต้นขึ้นจริงๆ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เมื่อภาพยนตร์ศิลปะการต่อสู้จากฮ่องกงครองตลาด ภาพยนตร์ Enter the Dragon ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในภาพยนตร์แอคชั่นที่มีอิทธิพลมากที่สุดตลอดกาล และยังได้ส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงวิธีการนำเสนอ คนผิวสี เอเชีย และศิลปะการต่อสู้ในภาพยนตร์ ผู้กำกับภาพยนตร์แอคชั่นหลายคนทั่วโลกได้ยกย่อง Bruce Lee เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงาน รวมถึงผู้กำกับจากฮ่องกง อย่างแจ็คกี้แชน และจอห์นวู และผู้กำกับฮอลลีวูดอย่างเควนติน ทารันติโน และเบรต แรตเนอร์ Bruce Lee เป็นผู้บุกเบิกแนวคิด ศิลปะการต่อสู้แบบไร้รูปแบบผ่าน Jeet Kune Do ซึ่งรวมศาสตร์จากหลากหลายแขนงเข้าด้วยกัน เขาเชื่อว่านักสู้ที่แท้จริงต้องสามารถปรับตัวได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ยึดติดกับระบบใดระบบหนึ่ง ความคิดนี้กลายเป็นรากฐานของศิลปะการต่อสู้แบบผสม เอ็ม เอ็ม เอ ในยุคปัจจุบัน ในปี สองพันสี่ ดาน่าไวท์ผู้ก่อตั้ง ยู เอฟ ซี ยกย่อง Bruce Lee ว่าเป็นบิดาแห่ง เอ็ม เอ็ม เอ โดยชี้ให้เห็นว่าวิธีการฝึกและปรัชญาของลี คือการไม่มีรูปแบบที่ตายตัว Bruce Lee จึงถือเป็นบุคคลสำคัญที่เปลี่ยนแนวคิดการต่อสู้ยุคใหม่ เขายังเป็นแรงบันดาลใจให้แก่นักกีฬาระดับโลก เช่น ซูการเร เลโอนาร์ด แมนนี่ ปาเกียว และคอนเนอร์ แม็กเกรเกอร์ ซึ่งต่างยอมรับว่าได้รับอิทธิพลจากแนวทางของลีในการฝึกฝนและการต่อสู้ Bruce Lee ถูกยกย่องว่าเป็นผู้ที่ช่วยเปลี่ยนแปลงวิธีการนำเสนอภาพชาวเอเชีย ในภาพยนตร์อเมริกัน เขาท้าทายภาพลักษณ์เชื้อชาติเอเชียแบบเก่า เช่น สเตอริโอไทป์ชายเอเชียที่ถูกมองว่า อ่อนแอ เพื่อนของเขา เอมี่แซนโบ กล่าวถึง Bruce Lee ว่า ในช่วงเวลาที่ชาวเอเชียจำนวนมาก พยายามโน้มน้าวตัวเองให้เป็นคนขาว บรูซกลับภูมิใจในเชื้อชาติของเขาอย่างเต็มที่ ในขณะที่ภาพลักษณ์ของชายเอเชียในสื่อก่อนหน้านี้ มักถูกนำเสนอว่าเป็นผู้ชายที่ไร้พลัง เป็นเด็ก หรือคนรับใช้ภายในบ้าน Bruce Lee แสดงให้เห็นว่าชายเอเชียสามารถเป็นคนแข็งแกร่ง มั่นคง ในอเมริกาเหนือ ภาพยนตร์ของ Bruce Lee เริ่มต้นจากการมีฐานแฟนคลับ ในกลุ่มคนผิวดำ เอเชีย และฮิสแปนิก ในกลุ่มชาวแอฟริกันอเมริกัน Bruce Lee มีชื่อเสียงเป็นอันดับสองรองจากมูฮัมหมัดอาลี ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เมื่อเขาทำลายกำแพงของวงการ และกลายเป็นดาราภาพยนตร์ที่ไม่ใช่ชาวผิวขาวในวงการฮอลลีวูด ที่มีการครองตลาดโดยนักแสดงผิวขาวในช่วงเวลานั้น Bruce Lee ไม่ได้เป็นเพียงนักสู้หรือนักแสดง เขากลายเป็นแรงบันดาลใจระดับโลก ทั้งในวงการบันเทิง กีฬา และศิลปะการต่อสู้ บุคคลชื่อดังอย่าง แจ็คกี้แชน ดอนนี่เยน อาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ เอ็ดดี้ เมอร์ฟี่ สตีเฟน เคอร์รี และโทนี่ ฮอค ต่างกล่าวถึงเขาในฐานะต้นแบบสำคัญ ลีมีอิทธิพลต่อเบรกแดนซ์ยุค เจ็ดสิบ โดยท่วงท่าต่อสู้ในหนังของเขา กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กลุ่มนักเต้นอย่าง Rocksteady Crew รวมถึงส่งอิทธิพลสู่โลกเกม เช่น Kung Fu Master และ Street Fighter ที่หยิบแนวคิดการต่อสู้ของเขามาสร้างสรรค์เป็นเกม สำหรับโลกตะวันตก เขาคือภาพแทนของชาวเอเชียที่เข้มแข็ง มีเสน่ห์ และไม่ยอมถูกจำกัดด้วยกรอบใดๆ คำว่า be water my friend แปลว่า จงเป็นเช่นน้ำเพื่อนยาก หมายถึง การตระหนักรู้ให้สูงขึ้น ใช้ทักษะและสติของเราให้ปราดเปรื่องเพื่อให้มีศักยภาพเพียงพอ ที่จะเผชิญอุปสรรคใด ๆ ก็ตาม ที่จะถาโถมใส่ชีวิตของเราได้อย่างเต็มที่นั่นเอง กลายเป็นปรัชญาที่ผู้คนทั่วโลกจดจำ แม้ตัวเขาจะจากไป แต่วิญญาณแห่งการต่อสู้ และการแสดงออกที่แท้จริงของเขา จะยังคงตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของ Iconic-Q Podcast และพบกันใหม่ตอนหน้า ขอบคุณที่รับฟังครับ สวัสดีครับ